ຜັດກະເພົາໃຫຍ່ໆເພື່ອນໆ ມື້ນີ້ກໍຊິມາເຮັດຜັດກະເພົາໝູກິນ ສະບາຍດີเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดผัดกะเพราหมูสามชั้นกิน แต่ก่อนจะคั่วหมูให้มันแดงซะก่อนเพื่อเอาน้ำมันออก และก็จังเอาเครื่องหอมลง ก่อนจะใส่หัวผักบัวใหญ่นำเพื่อนๆ ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่ผู้มัก เป็นไงเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บอยู่เพื่อนๆ